ถ้าลดน้ำตาลได้ใน1สัปดาห์ จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา หลายคนนั้นคิดว่าการกินน้ำตาลนั้นจะช่วยเติมความหวานและก็ความชื่นใจให้กับชีวิต แต่รู้กันบ้างไหมว่าหากลดปริมาณน้ำตาลที่ได้รับในแต่ละวันนั้น ให้น้อยลงกว่าที่เคย ก็จะเป็นการเติมความหวานให้กับชีวิตได้เหมือนกัน เพราะสุขภาพของทุกคนนั้นก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่ต้องทนขมขื่นกับผลข้างเคียงจากการกินน้ำตาลในปริมาณที่มากขึ้นนั่นเอง มีคำถามว่าถ้าเราลดน้ำตาลได้ใน1สัปดาห์นั้น จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรากันบ้าง อย่างแรกก็คือ น้ำหนักลดลง สาเหตุเพราะได้ลดแคลอรี่ที่มาจากน้ำตาลเห็นไหมครับ อย่างแรกที่เกิดขึ้นเลย อย่างที่2ก็คือ ถ้าลดน้ำตาลได้1สัปดาห์ กลิ่นปากก็จะดีขึ้น สาเหตุเพราะน้ำตาลนั้นเป็นอาหารของแบคทีเรีย ถ้าลดได้ก็จะไม่มีกลิ่นปาก อย่างประเด็นที่3ครับ ถ้าลดน้ำตาลได้ใน1สัปดาห์นั้นน่าจะใสขึ้น สาเหตุเพราะว่าน้ำตาลนั้นจะกระตุ้นการอักเสบ จึงทำให้เป็นสิวได้ง่าย และกรณีสุดท้ายก็คือถ้าลดน้ำตาลได้ใน1สัปดาห์ คุณจะรวยขึ้น เพราะไม่ต้องเสียเงินไปกับชานมของหวานและก็ยาแต้มสิวนะครับ การสุดท้ายที่สำคัญจริงๆนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากโจรสลัดสุขภาพ